ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 914 ตอน สวดมนต์ก่อนนอนหลวงปู่สวงมาบอกเลข ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนาย นอกเหนือจากบุญสัมผัสแล้วเชื่อว่า ผลมาจากการที่คุณนายเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ทำงานด้วยความมุมานะ และสวดมนต์ทุกวัน ซึ่งหลวงปู่สวงท่านชอบให้ทุกคนสวดมนต์คิดดีทำดีออยเตียนเมียนบาน ให้ทานแล้วใจเป็นสุขร่ำรวยได้ สิ่งเหล่านี้ที่คุณนายทำเป็นประจำ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ จึงส่งผลให้คุณนายได้เจอปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่มอบให้อย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อน เรามารับฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่คุณนายเล่าให้เราได้รับฟัง ถึงหลวงปู่มาบอกเลขกันตรงๆ เรามารับฟังกันต่อเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้าแล้วนายเริ่มศรัทธาหลวงปู่มานานหรือยัง
ประมาณปีกว่าๆครับผม
ปีกว่าๆครั้งแรกนี่ดูจากที่ไหนถึงดูเรื่องของหลวงปู่สวงอะ
ครับ ดูจากอาจารย์ครับ
เหรอไม่ได้ดูจากช่องอื่นบ้างเหรอ
ครับผม ไม่ครับไม่ได้ดูเลย
เหรอ
พอดูแล้วก็ติดตามตลอดเลยครับผม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เรามีความศรัทธาหลวงปู่มากแค่ไหนอะ
หมดทั้งใจเลยครับผม
เหรออะไรทำให้เราศรัทธาหลวงปู่สวง
เพราะว่า หลายๆอย่างครับผมที่หลวงปู่ทำให้เห็นครับผม
อย่างเช่น
เช่น กฐิน
กฐิน ยังไงเหรอ
ก่อนจะออกพรรษาผมอธิษฐานขอหลวงปู่เอาเหรียญหลวงปู่มาอธิษฐาน แล้วก็บอกว่าหลวงปู่
อืม
ผมอ่ะตังที่จะทำบุญอ่ะทำกฐินอ่ะกับเขาน่ะไม่มีนะ
อืม
ให้หลวงปู่ มาให้หน่อยให้เงินหน่อยมาบอก
อืม
แล้วก็ผมก็ขอตอนจะนอนก็สวดมนต์แล้วก็ขออีกแล้วก็มาบอกจริงๆด้วยครับผม
อืม หลวงปู่มาบอกยังไงอ่ะ
มาบอกเป็นเด็กมาเล่นกับผมครับผม
เป็นเด็กมาเล่นด้วย
ครับทั้งคืนเลย
ในฝันเลยไง
ในฝันครับผม
มันเล่นยังไงแบบไหนเด็กเด็กตัวขนาดไหนอายุเท่าไหร่ประมาณ
ตัวเล็กๆตัวเล็กประมาณ พอเดินได้อะ
แล้วเราไปตีเลขอะไรอ่ะ
ปี115ครับผม
ทำไมตี15เด็ก
เด็กก็หนึ่ง เด็กเป็นคนเข้ามาหาผมเป็น5แล้วก็เด็กเข้ามาเด็กเป็น1ก่อนแล้วผมเป็น 5ก็ตอนนั้นก็ถูกได้ทำบุญถูก300อะครับ
อืม อืม อืม
2 ตัวครับผม
อืม
งวดถัดมาอีกงวดวันที่16ยังไม่หมดเขตกฐินนะ
อืมอืมอืม
แล้วผมก็ขอหลวงปู่อีก
อืม
ขอหลวงปู่อีกครั้งอธิษฐานเหมือนเดิมได้เหรียญมาก็
อืม
ประนมมือแล้วก็ยกใส่หัวแล้วก็พูดก็บอกว่าหลวงปู่นี่งวดที่2นะกฐินยังไม่หมดผมขอตังค์หลวงปู่หน่อยทำบุญผมก็เป็นอย่างนี้หลวงปู่พอดีฝันว่าน้องอ่ะมีท้อง แล้วก็คลอดแล้วงวดนั้นก็ออก41หรือ14 14นี่แหละ
ได้ไปตีไงถึง14อะไรเงี้ย
เพราะว่าผู้หญิงก็4แล้วก็เด็กก็1ครับผม งวดที่2นี่ปีที่แล้วนะ
อืม
ได้200ครับผม
ไม่14เท่าไหร่
ได้14งวดปีที่แล้วนะ
เอ้ยปีที่ผ่านมาไม่ใช่เหรอ14อ่ะ
ที่ผ่าน ปีที่แล้วก็ออก15แล้วก็ออกมาออก14เหมือนกัน
เหรอ เอ้ยเหมือนกันเลยเหรอ
ครับ ผมเหมือนกันเลยครับผม
แปลก
พอดี ไอ้หลานก็เหมือนน้องแหละแม่เพราะว่าแม่เอามาเลี้ยงแต่เล็ก
อืม
ลูกของพี่สาวคนโตเขามาจากเยอรมันเขาก็ชวนไปกราบหลวงปู่เขาบอกว่าไปไหมตา
อืม
ผมก็บอกไปที่เรื่องนี้ชอบอยู่แล้วเรื่องพระเรื่องอะไรเนี่ยผมว่างี้แล้วก็ไป พอกลับมาก็เช่าเหรียญ หนึ่งเช่ามาผมเห็นผมจับเลยบอกว่าเท่าไหร่ครับ1,499
หมอที่วัดไพรใช่ไหม
ครับผมประมาณงวดตอนนั้นผมก็ไม่ทำไม่ได้ขอไม่ได้อะไรก็กลับมาก็ถูกมาถูก100แล้วก็ต่อมาก็นี่แหละมาขอกฐินแล้วก็หลายๆครั้งที่ผมขอหลวงปู่แต่เราไม่มีโชคเองครั้งหนึ่งไอ้ผู้ชาย3คนนี้ต่อยกันต่อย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 
ในฝันเหรอ
ครับผม แล้วทีนี้หลวงปู่ ลงมาจากฟ้า
อืม
เหมือนกับเทวดาที่เป็นแสงอย่างเงี้ยแต่เป็นตัวหลวงปู่นะลงมาลงมาลงมาพอไอ้พวกที่ต่อยกันอยู่เขาเห็นเขาก็หมอบลงกระตีนเลยก็กราบหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ก็มีตะกั่ว3แท่ง3 แท่งแล้วหลวงปู่ก็มาจับตะกั่ว
อืม
รวมกันแล้วก็ปั้นมาหล่อเหมือนลูกปืนนะก็เอาให้ผมลูกนึงแล้วก็ยื่นให้พวกที่ต่อยกันนั้น3คนนั้นพอดีผมไปตี15ไงเพราะว่าลูกปืนลูกนึงอ่ะ
อืม
ผมตี15ไปออก35ไอ้คนที่ต่อยกัน3คนนะผู้ชาย3คนนะไปออก35หลายๆครั้งที่ผมไม่ได้เพราะว่าโชคอ่ะมันขัดอยู่แต่มาปลายปีนี้แหละมาขอหลวงปู่
อืม อ๋อ อืม
ก็จะออกพรรษาก็ขอหลวงปู่หลวงปู่นี่ก็บุญกฐินอีกปีที่สองนะที่ผมอธิษฐานขอหลวงปู่หลวงปู่ต้องมาช่วยผมนะผมก็บอกว่างี้พอดีวันนั้นก็มาฝันแล้วก็ได้51ผมจะพูดได้ไหมล่ะฝันว่าผู้หญิงอ่ะเอาเสื้อขึ้นเลยนะเดินมาเขาบอกว่าแฟนเขาน่ะบอกว่าเป็นมะเร็งมาดูสิบอกให้ผมไปดูนะก็จับดูสิว่างี้แล้วผมก็ไปจับดู
อืม อืม จับที่หน้าอกเขาเหรอ
ครับผม แล้วทีนี้มันเป็นก้อนเล็กๆอ่ะ อันนั้นผมตี51
อืม
51งวดที่แล้วนะงวดถัดไปอ่ะ
อืม
ที่ออก51นะผมตี51ผมบอกคนเยอะเลยลอง50 51แล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยผมบอกว่างี้
อืม
คนก็ถูกกันเยอะเลยอันนี้แหละหลวงปู่มาบอกแล้วนะ51ตรงๆเลยนะไม่ต้องกลับผมก็บอกคนเยอะเลยในปีนี้กฐินปีนี้ผมก็ได้ทำบุญวันนี้ก็ทำไปแล้วก็เหลืออีกวันที่21ผมก็จะทำอีก14นี้ฝันว่าที่ขับรถมอเตอร์ไซค์4ล้อขึ้นไปบนบ้านเขา
ขับรถอะไรนะ
มอเตอร์ไซค์4ล้อมอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่า ATV อ่ะ
อ๋อ
4ล้ออ่ะ
รถ ATV
เพราะว่าเรือครับเพราะว่าผมขับได้แล้ว2ล้อผมขับไม่ได้
อืม
เพราะว่า ผมขาพิการไง
อืมอืมอืม
ครับผมแล้วก็ขับขึ้นไปแล้วก็เถ้าแก่เขาก็เอาของมาให้ผม
อืม
แล้วทีนี้มี2คนหนึ่งผู้หญิง เปิดประตูเดินเข้าไปผมก็บอกว่ามาหาใครมาอะไรเหรอ
อืม
เขาก็บอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยแต่มันพลาดนิดนึงผมไปตี4224แล้วก็32แล้วทีนี้ผมมากัน14ไว้
อืม
ลอตเตอรี่ได้5ใบ แล้วก็2ตัวได้450
เลอ
งวดที่แล้วครับผม
อืม
เขาเป็นอย่างใจได้ทำบุญ
อืม
แต่ผมในใจผมนะคิดอยู่อย่างถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้หลวงปู่มาไว้ที่ใดที่หนึ่งอยากให้คนกราบไหว้อย่างเงี้ยรูปหล่อถ้าหลวงปู่ผมก็อธิษฐานบอกว่าหลวงปู่
อืม
ขอจังๆเถอะจะซื้อที่แล้วก็ทำกระต๊อบ แล้วก็
อืม
รูปหล่อหลวงปู่ให้มาคนกราบไหว้ให้คนได้รู้ศรัทธาหลวงปู่ผมวางอย่างนี้ในใจผมนะในใจผมคิดนะ
อืมอืม อืม จากสิ่งที่คุณนายได้รับจากหลวงปู่สวงนั้น ทำให้คุณนายเกิดความศรัทธาหลวงปู่สวงเป็นอย่างสูงจนหมดหัวใจ จนถึงกับตั้งใจว่า หากเขาได้รับโชคลาภจากหลวงปู่ก้อนใหญ่สักก้อนหรือมากพอ เขาจะนำเงินส่วนนั้นไปซื้อที่ดิน และสร้างกระท่อมเพื่อถวายให้กับหลวงปู่สวง จะได้ให้ผู้คนได้มากราบขอพรหลวงปู่สวง ทางช่องและทีมงาน ขออนุโมทนาบุญและเจตนาที่บริสุทธิ์ในครั้งนี้ด้วย และขอให้ความตั้งใจของคุณนายประสบความสำเร็จในเร็ววัน อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ